เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าขวาได้ไหม ตาม เบนซ์นี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ชะลอ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วจี้ไปครับ อยู่ในเลนนี้ครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ โอเค ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> อืม ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ ทำได้ดีแล้วนะ
มันกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันเป็นปกติบนถนนใหญ่ ทุกคนก็ขับกันแบบนี้แหละ ขับไปเรื่อยๆของเรา ชิวๆของเรา
สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการขับรถครับซึ่งผมใช้สอนนักเรียนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับคนที่ยังขับรถไม่ได้นะครับคนที่ยังไม่กล้าขับรถลองฝึกตามนี้ดูก่อนครับลองฝึกในที่ที่เป็นที่โล่งๆนะครับไม่มีรถ มีพื้นที่ในการขับวนได้นะครับมีพื้นที่ในการที่เลี้ยวได้ลองหาแถวตามหมู่บ้านดูครับแถวตามใกล้ๆบ้านดูครับว่าแถวไหนมีลักษณะอย่างนี้ไหมนะครับลองฝึกเลี้ยวก่อนฝึกคุมรถให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะออกถนนใหญ่นะครับ วิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป
ชะลอก่อนให้เข้าไปก่อนแล้วไหลตามครับไม่ต้องเบรกไหลตามครับไหลตาม วิ่งตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆแต่เบรกนิดนึงตรงนี้เป็นเลยลูกหนอน ชึบชึบอ่าตรงไปครับ วิ่งตรงไปครับ แล้วก็เราจะโค้งซ้ายนะ ดูกระจกมองข้างมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้าไม่มีโค้งไปได้เลย จับความรู้สึกเราเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็ไม่ต้องเบรก โค้งดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงพอจะพ้นโค้งปุ๊บเท้ามาเราที่คันเร่งเติมแล้วทยอยคืนสวยครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ได้แล้วเบี่ยงมาครับเบี่ยงมา เบี่ยงนิดเดียวเยี่ยมครับ ปึ๊บเข้ามาแล้วปิดตรงไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าครับ ตรงไปครับ ตรงไปก่อนตรงไปก่อน วิ่งนิ่งๆไปก่อน ทีนี้ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวเท้ามาเราที่เบรกครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงปล่อยไหลครับ ไหลไป ไหลไปรอกระจกมองข้างนะครับเลยแล้วหมุนนะอ่าฮะความเร็วประมาณนี้กำลังโอเค ดึงให้รถอยู่เลนซ้ายนะครับ ดึงให้รถอยู่เลนซ้ายแล้วเบรกเบาๆปล่อยไหลให้มันดึบขึ้นไปเอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไปรอคันเร่งเติมครับ อ่าสวยครับเติมไปปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวา มีรถมาไหม มีให้เข้าไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้แล้วเบี่ยงมาครับ เบี่ยงมาเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วตรงไปครับโอเคเยี่ยมครับเพิ่มความเร็วอีกนิดนึง ให้รถโค้งไปตามทางครับจับความรู้สึกให้เราอยู่กลางเลน โค้งตามทางไป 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 เพิ่มความเร็วอีกนิดนึงครับ เพิ่มความเร็วอีกนิดนึง โอเค เยี่ยมครับ ตรงไปครับ ตรงไป ตรงไป อ่าฮะ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีคนเปิดประตูนะ ระวังชะลอครับ ชะลอ ออกขวานิดๆครับ ออกขวานิดๆ อ่าฮะ อ่า เขาปิดแล้วเราไปครับ ขับตรงไปนะครับ เท้ารอที่เบรกปล่อยไหลไปเรื่อยๆ เหยียบเบรกให้รถช้าลง ดูฝั่งขวาครับ มีรถมาไหม รถไหลนิดๆนะ ชะลอช้าๆ ถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลย ท้ายรถคันนี้แล้วหมุน หมุนให้หมดแล้วดึงให้รถอยู่ทางฝั่งซ้ายของเลนนะครับ ฝั่งซ้ายของถนนนะ นะครับ อ่าฮะ แล้วตรงไปครับ ค่อยๆกด แต่ตรงนี้มีเนิน ก็ต้องระวังให้พ้นไปก่อน ปล่อยเบรกให้มันดึบไปเอง ครั้งที่สองปุ๊บเสร็จแล้วเติมคันเร่งตาม สวยครับ ไป เติมคันเร่งไปเรื่อยๆครับ เราจะไปโค้งซ้ายด้านหน้าครับ อยู่เลนซ้ายก่อนนะ อ่าฮะ แล้วมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้าย
ไม่มี
อ่า โค้งตามทางไปครับ จับความรู้สึกเอารถอยู่ไหม ถ้าเอารถอยู่ก็ไม่ต้องเบรกนะ โค้งไป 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 พอจะพ้นโค้งออกมาปุ๊บ เติมคันเร่งตาม สวยครับ เยี่ยม คราวนี้ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ มีรถมาไหม ไม่มี เปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงออกมาเลนขวาครับ เบี่ยงออกมาครับ เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะ ตรงมาครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆให้เราขนานกับฟุตบาทนะครับ จับความรู้สึกให้เราขนานกับฟุตบาท ตรงมาครับ ยกเท้ามารอที่เบรก แต่อย่าเพิ่งเบรกครับ กดเบรกให้รถช้าลง ช้าลง ช้าลง เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ ดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหม
ไม่มี
มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
มันมีมอเตอร์ไซค์
รอกระจกมองข้างเลยครับ เลยแล้วหมุนให้หมดนะ เลยแล้วหมุนให้หมดแล้วไหลตามครับ โค้งมาปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ค่อยๆเติมคันเร่งตามเบาๆ ทยอยคืน เอารถให้อยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะ ปุ๊บ ให้รถอยู่ฝั่งซ้ายเยี่ยมครับ ตรงมาครับ เติมคันเร่งครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม ไม่มีเบี่ยงออกมาครับ แล้วเติมคันเร่งตามครับ โอเค เยี่ยมครับ อ่ะ ตรงมาครับ เพิ่มความเร็วนิดๆ ไป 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 ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ยกเท้ามารอที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลง เหยียบเบรกให้รถช้าลง จับความรู้สึกว่าเอารถอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็ปล่อยไหลไป โค้งไปอยู่เลนในนะ อยู่เลนขวานะ แต่ฝั่งตรงข้ามนู้นมีมอไซค์มา ดึงออกซ้ายนิดๆ ดึงออกซ้ายนิดๆ อ่า ดึงออกซ้ายนิดๆ จับความรู้สึกให้ออกซ้ายนิดๆ ปึ๊บ แล้วดึงรถให้ตั้งตรงกับถนนแล้วตรงไปครับ วิ่งตรงไปครับ อ่า เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะ ตรงไปครับ ตรงไป เราจะเปิดไฟเลี้ยวขวาให้คันหลังรู้ว่าเราต้องการยูเทิร์น ดูฝั่งตรงข้ามครับ มีรถมาไหม มีสีขาว อ่ารอกระจกมองข้างเลย อ่าเขาไปแล้วปุ๊บเรารอเลยครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับ หมุนให้หมดครับ รถไหลมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ค่อยเติมคันเร่งตามครับช้าๆใจเย็นๆทยอยคืน อ่า ปล่อยให้มันดึบเองครับ ชึบ ชึบ อ่าแล้วไปครับ เติมคันเร่งตาม สวยครับไป เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าครับ ตรงไปก่อนครับ ตรงไปก่อน เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ อ่า ตรงไปครับ โค้งซ้ายนะครับ จับความรู้สึกนะ เอารถอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ ค่อยๆดึง เลี้ยงความเร็วไว้ ค่อยๆดึงเพิ่ม พอจะพ้นโค้ง ค่อยๆเติม พร้อมกับคืนพวงมาลัย สวยครับ เติมคันเร่งไปก่อน เติมคันเร่งเสร็จแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ได้เปลี่ยนเลนออกมา ค่อยเบี่ยงออกมา เข้ามาแล้วปิดครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ เราจะไปออกด้านหน้านู่น ตรงที่รถวิ่งกันเร็วๆด้านหน้านู่น เราจะออกถนนใหญ่กัน ตรงมาเรื่อยๆครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายซิ มอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ถ้าไม่มีก็ตรงไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงไป วิ่งความเร็วปกติของเราตรงไปเรื่อยๆ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมันน่าจะมีรถออกมายกเท้ามารอแต่ไม่ต้องเบรกนะ ยกเท้ามารอเฉยๆดูสถานการณ์ ไม่ต้องเบรกครับ ไม่ต้องเบรก ไหลไปครับ ถ้าไม่มีก็เติมเร่งตามไปได้เลย ตรงไปเรื่อยๆครับ ดึงรถให้อยู่ในเลน เติมเร่งตามไปครับ เยี่ยมครับ ตรงไปครับ ตรงไป ขับรถตรงไปครับ ตรงไปนะครับ รอ เท้ามารอที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ รอนะครับ ให้หน้า ให้หน้าใกล้ๆออกไปบนถนนก่อน ดูฝั่งขวาซิมีรถมาไหม มีเขาเลี้ยวหรือเปล่า อ๋อ ไม่เปิดไฟเลี้ยว คันใหญ่เขาเปิดไฟเลี้ยวเราไปได้เลยครับ หมุนซ้ายให้หมดครับ หมุนซ้ายให้หมด ชิดฝั่งซ้ายก่อนนะ ทยอยคืนก่อน อ่าฮะ ตั้งรถให้ตรงก่อนนะ แล้วเติมคันเร่งครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาออกได้ไหม ได้เบี่ยงมาช้าๆครับ จี้ไปครับ เบี่ยงไปจี้ไปครับ จี้ไป จี้ไป จี้ไปเข้ามาแล้วปิดครับ คราวนี้หน้าโค้งซ้ายครับด้านหน้า ดึงรถให้อยู่ตามโค้งนะครับ อ่าฮะ ถ้าไม่ไหวก็แตะเบรก แต่ถ้าคิดว่าเอาอยู่ก็เติมคันเร่งตามได้เลย อ่า ฉันเอารถอยู่ก็เติมคันเร่งตามได้เลย ถ้าบอกอุ๊ย อันนี้น่าจะไม่อยู่ก็แตะเบรกก่อน จับความรู้สึก โค้งตามทางไป โค้งตามทางไปครับ นิ่งๆไปเลย นิ่งๆไป โค้งตามทางไป สวยครับ เยี่ยม อ่าฮะ โค้งตามทางไปออกขวานิดๆเพราะฝั่งซ้ายมีรถจอดอยู่นะครับ อ่าเยี่ยมครับตรงไปครับตรงไปครับ ตรงไปครับตรงไปก่อนนะตรงไปตามทางนะครับ ถ้าไม่มั่นใจยกเท้ารอที่เบรกนะชะลอครับเพราะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าครับ มอเตอร์ไซค์เขาทำอะไรครับเขาต้องการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเหรอ ตรงไปครับตรงไป ช้าๆ ตรงไปช้าๆไม่ต้องหักออกนะตรงไปช้าๆตรงไปครับตรงไป ตรงไปครับ ตรงไปตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆหักออกขวานิดๆหลบรถทางด้านซ้ายอ่ะพอหลบพ้นปุ๊บก็ตรงๆนะตรงๆ ไม่ต้องออกด้านขวานะอ่ะวิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปตรงไปครับ วิ่งตรงไปเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายเข้าเหมือนเดิมครับตรงไปก่อน อ่ะวิ่งตรงไปก่อนนะครับ วิ่งเลนนี้แหละครับตรงไปครับ เติมคันเร่งเบาๆค่อยๆกดเติมคันเร่งไป ค่อยๆกดเติมคันเร่งไป ตรงไปครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ อ่าเยี่ยมครับออกขวานิดๆเพราะมีคนเปิดประตู อ่าตรงมาครับเราจะเลี้ยวซ้ายตรงป้ายเหลืองๆด้านหน้าฝั่งซ้ายนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างเลยเสาเลยฟุตบาท แล้วหมุนนะครับพอหน้าทิ่มไปแล้วคืนได้เลยนะพอหน้าทิ่มเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วคืนได้เลยครับ พร้อมกับเติมคันเร่งตามได้เลยครับ เติมคันเร่งตามสวยครับตรงไปครับ อ่าวิ่งมาปุ๊บถึงสี่แยกสามแยกนะครับชะลอนะครับโดยการยกเท้ารอที่เบรกแต่ไม่ต้องกดนะ ไหลตามไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกดไม่ต้องกดไหลตามดูอาการถ้าไม่มีใครทำท่าจะเลี้ยวเราไปได้เลยครับ ถ้าไม่มีใครทำท่าจะเลี้ยวเราไปได้เลยครับอ่า ตรงนี้มีเนินลูกหนอนครับเหยียบเบรกช้าๆชะลอปล่อยเบรกครับ แล้วให้รถมันดึบไปเองฟึบครั้งที่สองเติมคันเร่งตามครับเยี่ยมไปตรงไปครับ ตรงไปตรงไป เลี้ยวซ้ายด้านหน้าโค้งซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้าไม่มีโค้งตามทางครับจับความรู้สึกเอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ไม่ต้องเบรก นะครับโค้งตามทางมา จะพ้นโค้งแล้วเติมคันเร่งตามเติมสวยครับเยี่ยมรถมีความเร็วแล้วเติมไปครับแล้วดูฝั่งขวาครับออกขวาได้ไหม ออกได้เบี่ยงมาครับเยี่ยม เข้ามาแล้วปิดครับตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับอ่า ตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปออกถนนใหญ่อีกรอบหนึ่งครับตรงไปครับ เอาอีกรอบหนึ่ง ตรงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ดูฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมมอเตอร์ไซค์ฝั่งซ้ายแทรกมาไหมถ้าไม่มีไปครับไปเรื่อยๆไม่ต้องเบรกครับ ไหลไปเรื่อยๆเท้าเท้าแค่รอแตะแผ่วๆเองไม่ต้องเบรก อันนี้ชะลอนะดูดูซิมีมอเตอร์ไซค์ฝั่งซ้ายไหมเขาไม่มาเราไปครับ ไปครับไป เติมคันเร่งตามครับ เติมคันเร่งตาม วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงไป วิ่งตรงไปครับ รักษาความเร็วไว้ วิ่งตรงไปครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเยี่ยมมากมากครับอ่าตรงไปนะ ตรงไป เหยียบเบรกให้รถช้าลง จนหน้าจอแล้วหมุนรอหนึ่งรอบนะครับ ดูฝั่งขวาซิ มีรถมาไหม ถ้าไม่มี หมุนซ้ายให้หมด ที่ซ้ายก่อนนะ อยู่เลนซ้ายก่อนนะครับ อยู่เลนซ้ายก่อน ทยอยคืน เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ เข้าขวาได้ไหม เข้าขวาได้ไหม ดูกระจกมองข้างเข้าขวาได้ไหม ได้แต่ระวังมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะ ถ้าได้ก็เติมคันเร่งไปได้เลยครับ ถ้าได้จี้ๆไป อ่าฮะ ตรงไปครับ ดึงรถให้อยู่ตามเลนนะครับ ให้โค้งตามทางนะ ให้โค้งตามทาง เติมคันเร่งตาม ถ้าคิดว่าเอาอยู่ก็เติมคันเร่งตาม โอเค ไปครับผม ค้างพวงมาลัยไว้ จับความรู้สึกให้ดึงพวงมาลัยให้โค้งไปตามทาง ถ้าไม่มั่นใจก็ยกคันเร่งนิดนึงก็ได้ อ่าฮะ โค้งตามทางไป อ่าฮะ โอเค โค้งตามทางไป ค่อยๆดึง ไม่ต้องดึงเยอะ พยายามเบี่ยงออกขวานิดๆ เบี่ยงออกขวานิดๆ เพราะว่าฝั่งซ้ายมีรถจอดอยู่ อ่าฮะ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะ เราตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆนะ ดึงซ้ายนิดๆ ดึงซ้ายนิดๆ โอเค เพราะรถใหญ่มา อ่ะ ตรงไปครับ ตรงไป ออกขวานิดๆ เพื่อหักหลบรถตู้ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ปึ๊บ ตรงไปครับ เห็นมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าไหม ตามมอเตอร์ไซค์ไปครับ เห็นแท็กซี่ด้านหน้าไหม อ่ะ วิ่งตามไปครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา หลังคันสีดำนี้ได้ไหม ถ้าได้แล้วจี้ไปครับ จี้ไปช้าๆ จี้ไปช้าๆ แล้วตามคันดำไปครับ โอเค เข้ามาแล้วปิดครับ ตรงไปครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าขวาได้ไหม ตามเบนซ์นี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ชะลอ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ จี้ไปช้าๆ มีรถไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วจี้ไปครับ อยู่ในเลนนี้ครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ โอเค ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> อืม ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ ทำได้ดีแล้วนะ
มันกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันเป็นปกติบนถนนใหญ่ ทุกคนก็ขับกันแบบนี้แหละ ขับไปเรื่อยๆของเรา ชิวๆของเรา ไม่ต้องตื่นเต้น วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ด้านหน้าเห็นรถตู้ไหม มันเปิดไฟกระพริบคู่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาคืออะไรยังไง เราวิ่งตรงไปก่อน แล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาซิออกขวาได้ไหม
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ก็วิ่งตรงไปก่อน เวลาดูดูย้อนหลังไปด้วยนะ ถ้าดูคันนี้เห็นแล้วออกไม่ได้ก็ดูย้อนหลังไปอีกทีนึงว่า เอ๊ะ ตามมีรถตามมาไหม ถ้าไม่มีก็คือคันนี้เราก็ มาเราก็ช้อนท้ายออกได้เลย ต้องเติมคันเร่งด้วยนะ ถ้าจะออกเติมคันเร่งด้วยนะ เติม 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 เข้ามาแล้วปิดแล้วเติมครับ เติม โอเค เยี่ยมมากๆครับ <laughs> ครับ ดูจงมาข้างฝั่งซ้าย เข้าซ้ายได้ไหม เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เบี่ยงมาช้าๆ จี้ไป จี้ไป เข้ามาแล้วปิด แล้วตรงไปครับ ตรงไป วิ่งเลนนี้ไปก่อน อ่าฮะ เยี่ยมครับ เติมคันเร่งด้วยครับ เติมคันเร่งด้วย โอเค หายตื่นเต้นยัง <laughs> เดี๋ยวจะมีตื่นเต้นกว่านี้อีก ไป ตรงไปเรื่อยๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการซ้อมก่อนออกถนนจริงครับก็ต้องขับรถวนก่อนเอาให้ได้ก่อนวนวนจนกว่าเรารู้สึกว่าเราคุมรถอยู่นะครับเลี้ยวได้คล่องมากขึ้นนะครับวิธีการเลี้ยวการกะจังหวะยังไงในคลิปก็มีบอกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆใหม่นะครับใครที่ยังขับรถได้ไม่คล่องอยากรู้วิธีการเลี้ยวอยากรู้วิธีการขับรถรู้วิธีการซ้อมก่อนออกถนนใหญ่เป็นยังไงนะครับก็ตามคลิปเลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ดูคลิปแล้วชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับนะครับเจอกันครับ